ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานี วันนี้นะครับ ผมจะพามารีวิวเป็นอีกคันหนึ่งนะครับในทีมงานผมนะครับก็คือเป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปขับ4นะครับการตกแต่งนี่สวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นน้องในทีมงานผมเองนะครับ ก็สามารถติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องแชมป์แนะนำเลยนะครับว่านะครับมีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ
สวัสดีครับ ผมแชมป์ฟอร์ดนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพี่จารึกนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้นะครับผม คันนี้แต่งออฟโรดจัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมชุดแต่งใกล้ๆทีละส่วนกันนะครับ ผมว่ามีแต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านท้ายไปเลยนะครับผมคันนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับ เราได้ทำการอัปเกรดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ ผมเปลี่ยนเป็นไฟท้าย LED นะครับ ผมรูป 3U นะครับนี่นะครับ ผมเวลาเราเปิดไฟ on นะครับ จะเป็นรูป 3U แบบนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ สีส้มตรงนี้นะครับนี่ สีขาวตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟถอยนะครับ ถ้าเราเบรกนะครับ จะมีไฟ สีแดงๆด้านในนะครับเนี่ยครับเป็นสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ นะครับ ผมใน3ช่องเลยนะครับ ถ้าเราเบรกนะนี่ Wildtrak นะครับผม คันนี้นะครับ เราถอด sport bar เดิมออกนะครับ แล้วใส่เป็น roll bar เหล็กของ Hamer นะครับ อันนี้เราก็ใส่กันรอยขอบกระบะเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ เวลาเราถอดออกนะครับ มันจะเป็นกระบะโล้นๆนะครับ ผมอันนี้เราใส่กันรอยขอบกระบะให้กับลูกค้านะครับนี่ แล้วก็จะใส่เป็น roll bar เหล็กของ Hamer นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับ ผมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟถอย2ข้างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ Wildtrak นะครับ ฝาท้ายนะครับ จะเป็น ฝาท้ายผ่อนแรง Easy Lift มาจากโรงงานอยู่เลยนะครับ จะเบากว่าที่ติดตั้งเพิ่มให้กับพวกรุ่น XL Plus XLT นะครับ นี่นะครับ ของที่มาจากโรงงานจะเบากว่านะครับนี่ แล้วก็จะมีกล้องถอยมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ฝังโลโก้ตรงนี้นะครับ Wildtrak ภาพก็จะไปออกที่หน้าจอ Sync 3ขนาด 8 นิ้วด้านในนะครับผม ในส่วนของสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger ของเดิมนะครับ Wildtrak จะเป็นสีดำนะครับ อันนี้เราแกะของเดิมออกนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger เป็นฟอนต์นี้นะครับ ผมสีเทานี่นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ผมด้านล่างนะครับ จะเป็นในส่วนของกันชนเหล็กของ Hamer นะครับ อันนี้เราก็ถอดของเดิมออกนะครับ ใส่เป็นกันชนเหล็ก Hamer นะครับนี่ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟถอยนะครับสองข้างนะครับ เป็น LED นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายสองข้างนะครับ ผมนี่นะครับ เซ็นเซอร์เดิมนะครับ ด้านหลังจะมี 4 จุดนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ คันนี้นะครับที่เห็น หน้าสูงๆนะครับ หน้าสูงๆหลังสูงๆนะครับคือคันนี้เราได้ทำการ ยกหน้า3นิ้วยกหลัง3นิ้วนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนโช้คให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับเราจะใส่เป็นโช้คของ Profender นะครับตัวนี้จะเป็นตัว sub tank ปรับ8ระดับนะครับนี่นะครับนี่ ตัว sub tank จะยึดไว้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวโช้คนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ด้านหลังเราจะใส่เป็นก้อนยก3นิ้วนะครับ แล้วก็ล้อนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น ล้อออฟโรดขอบ20นะครับผมตัวนี้จะเป็นออฟลบ44นะครับ ตัวนี้นะครับผมเราใส่เป็นยางมัทเลนนะครับผมของเมตานะครับขนาด3 35 คูณ 12.5 R20 นะครับผมตัวนี้นะครับจะหนาปกติทั่วไปที่ใส่กันจะเป็นยาง33นะครับนี่นะครับผมดูโหดบึกบึนเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะครับตัวนี้นะครับเราใส่เป็นซุ้มล้อสไตล์ออฟโรดนะครับผมขนาด9นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นลายฟันเฟืองนะครับผมซุ้มล้อสามารถเลือกได้นะครับจะมีแบบเรียบแบบมีหมุดแล้วก็ลายฟันเฟืองแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับผมสติกเกอร์นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าต้องการลายนี้นะครับผมเราก็จัดให้นะครับ นี่นะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นคำว่า Wildtrak Off Road นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น 4x4 นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับลูกค้าอยากได้รูปหมานะครับอันนี้เราก็จัดให้นะครับผม ลูกค้าถ้าลูกค้ามีแบบสติกเกอร์อยู่แล้วนะครับส่งมาให้เลยนะครับผมจัดให้ได้หมดนะครับแต่ถ้าไม่มีแบบนะครับเดี๋ยวผมส่งแบบให้ดูนะครับสติกเกอร์มีหลายแบบให้เลือกนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของบันไดข้างนะครับ อันนี้เราก็ถอดบันไดข้างเดิมออกนะครับใส่เป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer นะครับตัวนี้จะมีไฟสองเท้าด้านล่างด้วยนะครับเวลาเราเปิดประตูนะครับนี่นะครับจะมีแสงสว่างตรงนี้นะครับนี่ Wildtrak นะครับผม มือเปิดนะครับแก้มข้างกระจกนะครับจะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับอันนี้เราจะใส่แค่เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ ใส่เป็นสีดำด้านนะครับผมนี่ แล้วก็ฟิล์มคันนี้นะครับผมติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะครับ ฟิล์มเซรามิกมีให้เลือกนะครับมีความเข้ม40 60 80แล้วแต่ชอบเข้มชอบสว่างนะครับ ถัดมานะครับผมจะติดกันสาดแท้ให้กับลูกค้านะครับผม standard จากโรงงานจะไม่มีนะครับเราก็จะติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ ราวหลังคานะครับอันนี้จะเป็น standard จากโรงงานเลยนะครับคือเจาะยึดมาจากโรงงานนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับตัวนี้ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับปกตินะครับ Wildtrak นะครับจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้อยู่แล้วนะครับแต่เราได้ทำการอัปเกรดเพิ่มนะครับใส่เป็นไฟเลี้ยว LED นะครับเป็น step วิ่งแบบนี้นะครับถ้าของเดิมนะครับจะเป็นหลอดธรรมดากระพริบธรรมดานะครับอันนี้ก็จะเป็น LED step วิ่งก็จะมีให้เลือกนะครับมีสี smoke กับสีใสนะครับเราก็ใส่สี smoke ให้กับลูกค้านะครับผมนี่ ถัดมานะครับ ในส่วนของ ช่วงล่างด้านหน้านะครับผมคันนี้นะครับ ใส่เป็นปีกนก Profender นะครับผมอันนี้ใส่เป็นสีแดงนะครับปีกนกปรับองศานะครับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะครับ คันนี้นะครับ โช้คด้านหน้านะครับเราก็เปลี่ยนเป็นของ Profender เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น monotube 2.0 นะครับนี่นะครับแต่ใช้สปริงเดิมนะครับผมนี่ เดี๋ยวต่อจากด้านหน้าเลยนะครับผม ด้านหน้าคันนี้นะครับผมกันแข้งนะครับเราก็จะใส่เป็นของ Hamer เช่นกันนะครับนี่นะครับผมสีแดงนะครับกันแข้งตัวนี้แข็งแรงนะครับนี่ คือคันนี้เราแต่งเป็นสไตล์ Hamer รอบคันนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับอันนี้เราใส่เป็นของ Hamer นะครับผมนี่ตัวนี้จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับแล้วก็จะมียางกันกระแทกตรงนี้นะครับนี่นะครับ Wildtrak นะครับผมตัวขับ4นะครับจะมีเซ็นเซอร์หน้า6จุดนะครับเซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับจะมีด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ1 2 3แล้วก็ฝั่งนี้อีก3นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับนี่นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ จะกระพริบแบบนี้นะครับเวลาเราปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับจะมีไฟ on สีขาวขึ้น รอบนี้นะครับผมในส่วนของ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับก็สามารถปิดเปิดที่ด้านในได้เลยนะครับตรงสวิตช์เดิมนะครับนี่นะครับ กรอบป้ายนะครับผมก็เช่นเคยนะครับสามารถเอนปรับองศาได้นะครับนี่นะครับ นี่ กระจังนะครับผมคันนี้นะครับใส่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับอันนี้เราก็ ตัวขอบกระจังและตัวหนังสือฟอนต์ฟอร์ดนะครับก็จะใส่เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะใส่ไฟ LED นะครับผมหรือไฟสิวนะครับเป็นสีขาวนะครับ ไฟสามารถเลือกได้นะครับจะมีสีขาวกับสีเหลืองนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับอันนี้นะครับเราก็เอาไฟหน้าของเดิมนะครับของแท้นะครับไปอัปเกรดเพิ่มนะครับ ปกตินะครับ Wildtrak นะครับจะมีไฟ daylight อยู่แล้วนะครับแต่จะไม่มีไฟสีส้มเป็น step วิ่งแบบนี้นะครับเราก็ติดตั้งเพิ่มให้นะครับผมเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับจะเป็น step วิ่งแบบนี้นะครับแล้วก็จะติดครีบมัดแตง3ขีดนะครับนี่นะครับ วงแหวนนะครับคันนี้ใส่เป็นแบบเหลี่ยมนะครับวงแหวนมีแบบกลมกับแบบเหลี่ยมสามารถเลือกได้นะครับ Devil Eye คันนี้ใส่สีน้ำเงินนะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของครอบไฟหน้านะครับ เราก็จะใส่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะครับผมนี่นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมจะเป็นอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรูปแรดนะครับสกู๊ปทรงฟิตจะมีรูปแรดรูปม้ารูปกระทิงนะครับสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้เราก็จะทำเป็นสี two-tone นะครับสีดำเงาตัดสีดำด้านนะครับผม นี่นะครับ ภายนอกคันนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูชุดแต่งภายในกันบ้างนะครับ Wildtrak นะครับผมภายในนะครับ คอนโซลนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ soft touch นะครับผมจะเป็นหนังสีดำนะครับผมแล้วก็เดินด้ายสีส้มตัดนะครับผมพวงมาลัยนะครับผมก็เช่นกันนะครับจะเป็นหนังดำด้ายส้มนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับผมก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับผมคอนเซปต์ของ Wildtrak นะครับจะเป็น หนังดำนะครับผมเดินด้ายสีส้มนะครับแล้วก็จะมีคาดสีส้มนิดหน่อยนะครับนี่ ดูสวยหรูเลยนะครับผม พรมนะครับผมคันนี้นะครับเราก็จะติดเป็นพรม 6D นะครับให้กับลูกค้านะครับผมจะเป็น พรมสีดำนะครับผมด้ายครีมนะครับตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับพรมมีหลายสีให้เลือกนะครับ Wildtrak นะครับผมจะมี scuff plate แบบมีไฟให้อยู่แล้วนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปขับ 4 นะครับ นี่ ภายในนะครับผมนี่นะครับ ภายในกว้างนะครับผมนั่งสบายนะครับตัว Wildtrak กระบะ4ประตูฟอร์ดนั่งสบายทุกรุ่นครับภายในกว้างครับ คันนี้นะครับผมลูกค้านะครับได้เคลือบแก้วด้วยนะครับผมคันนี้นะครับจะเป็นโปรโมชั่นนะครับผมราคาเต็มนะครับราคาเคลือบแก้วนะครับจะอยู่ที่ 21,050 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับจะลดเหลืออยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็เคลือบแก้วนะครับจะมีหลายเกรดนะครับผมสามารถเลือกได้นะครับแต่ละเกรดแต่ละราคานะครับก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดนะครับผมที่แตกต่างกันไปนะครับก็ลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ออกรถไปแล้วนะครับก็อยากจะมาเคลือบแก้วนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับแล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับผมที่ อยากจะออกรถหรือว่าอยากจะเคลือบแก้วนะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับผมในการเคลือบแก้วแล้วก็ในการออกรถใหม่นะครับผม